ท่านผู้การผู้กับ สืบสวนจังหวัดนะครับนะเราใช้เวลาในการ รวบรวมพยานฐานผู้กับสภท้องที่นะครับผู้กับสภทะเลน้อย เราใช้เวลาในการรวบรวมพยานฐานเนี่ยนะสิบกว่าวัน นะครับนะจนกระทั่งสามารถ ไล่ความเชื่อมโยงแล้วขอมัดหมายจับนะกระบวนการทั้งหมดทั้งสิ้นสี่รายด้วยกันนะครับ นะสี่รายด้วยกันเนี่ยก็ทั้งตัวเจ๊นกเองนะครับนะปรากฏตามชาร์ตนะครับนะทั้งตัวเจ๊นกเองทั้งตัวลูกเขยนะครับ นะแล้วก็ทั้งตัวลูกสาวนะครับนะนะตัวลูกเขยก็คือ เอ่อนาย เอ่อตัวลูกเขยนะครับก็คือ เอ่อ นางนางจิรวรรณหรือนกมุสกลักษณ์ลูกสาวนะฮะทำหน้าที่เป็นผู้ใช้จ้างวานนะครับนะแล้วก็เอ่อ ส่วนเอ่อ อันนี้คือตัวเจ๊นกนะครับส่วนนายลูกเขยนายวิสุทธิ์หรือเปาพรหมแก้วนะครับนะลูกเขยทำหน้าที่เป็นคนขับรถนะครับสำคัญก็คือนายกฤษดารัตนพันธ์นะครับเป็นคนยิงนะครับแล้วนางสาว นุสราหรือลูกลูกสาวเหมือนกันนะอันนี้รับหน้าที่รับมือปืน นะก็จะได้เจนว่าแบ่งกันทำนะแต่ในครอบครัวเดียวทั้งหมดนะครับซึ่งพฤติการดังกล่าวเนี่ยได้ ทำให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยนะมีความหวาดกลัวนะครับนะ เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องในท้องถิ่นนะครับนะที่ประชาชนในพื้นที่มีความหวาดกลัวในพฤติกรรมของเจ๊นกนะครับนะซึ่งทำหน้าที่ปล่อยเงินกู้นะครับถึงแม้ว่าการปล่อยเงินกู้จะไม่ได้มากมายก็ตามนะครับนะแต่วิธีการทวงเงิน โดยการใช้การทวงโดยการข่มขู่กรรโชกทรัพย์นะครับ ซึ่งในกรณีของเจ๊นกนะครับนะก่อนจะมาก่อเหตุวันนี้นะครับนะก็ต้องเรียกว่า ก่อนหน้านี้นะครับนะนางสาววันดีนะครับนะตัวผู้บาดเจ็บนี่เองนะครับได้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับเมื่อปีห้าเก้านะท่านจะเห็นความเชื่อมโยงของคดีนะครับนะแล้วก็ได้เข้าร้องเรียนต่อ พนักงานสอบสวนของกองปราบปรามนะครับสมัยนั้นท่านผู้กำกับสมพงษ์นะเป็นผู้กำกับหกและผิดชอบพื้นที่ทางภาคใต้ทั้งหมดนะครับนะ ท่านผู้กำกับสมพงษ์ก็ได้จับกุมเจ๊นกในข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์นะครับโดยมีอาวุธปืนนะครับพกพาอาวุธปืนเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าอัตรา ที่กฎหมายกำหนดนะครับนะซึ่งศาลพิพากษาจำคุกเจ๊นกนะสิบกว่าปีนะแล้วเจ๊นกเนี่ยเพิ่งพ้นเพิ่งพ้นคุกมาเมื่อปีหกห้านี่เองนะได้ปีกว่านี่เองนะครับ ท่านเห็นไหมครับว่านะพฤติกรรมเนี่ยนะครับขนาดจำคุกไปสิบปียังไม่เข็ดนะครับออกมาก็จะมายิงก็อีกนะครับ นะเพราะฉะนั้นต่อมานะครับผมก็จะไล่นิดนึงว่านะครับในพฤติกรรมของเจ๊นกนะครับนะเอ่อก่อนหน้านี้เมื่อปีห้าหนึ่งนะครับเจ๊นกเนี่ยทำหน้าที่เป็นนายประกันนะครับให้กับนางปราณีนะครับนะซึ่งเอ่อนางปราณีกับพวกเนี่ยได้ก่อเหตุยิงนะครับนะได้ได้ก่อเหตุยิงนะครับนะเอ่อ นะได้เอ่อ ได้ก่อเหตุกับพวกสามคนได้ก่อเหตุยิงนะครับนะผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับต่อมา นางปานีหลบหนีไปนะครับนะเจ๊นกก็จึงแค้นนะครับเนื่องจากตัวเองเป็นนายประกันก็ถูกริบเงินประกันนะครับนะจึงได้ประกาศที่จะยิงให้หมดทั้งบ้านนะครับต่อมาเช่นเดียวกันเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับเจ๊นกเนี่ยก็เลยให้ ลูกชายตัวเองนะครับ นะใช้อาวุธปืนก่อเหตุยิงบุตรสาวของนางปราณีนะครับนะก็คือนางสาวเรลักษณ์นะครับถึงแก่ความตายก็จุดเดียวกันที่เกิดเหตุคือร้านในหัวเราเกะ นะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ความเชื่อมโยงนะครับนะ นะซึ่งปัจจุบันนี้ลูกลูกชายเจ๊นกก็ยังอยู่ในเรือนจำอยู่นะครับซึ่ง ในการพิจารณาคดีของลูกชายเจ๊นกนะครับนะศาลนัดสืบพยานนะครับในวันที่ยี่สิบเก้าและสามสิบ นะครับโดยพยานที่ขึ้นเบิกความก็คือ นางสาววันดีและนายณรงค์นะสองสามีภรรยานะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านในหัวเราเกะ นะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นพยานสำคัญในคดีนะครับตัวเจ๊นกเองเนี่ยนะครับเมื่อไปเยี่ยมลูกชาย ในเรือนจำนะก็ได้ทราบก็จะมีการ เบิกความไต่สวนนะครับนะเพื่อเป็นการตัดพยาน นะจึง สั่งเก็บ ปิดปากพยานซะเลยนะครับนะโดยการว่าจ้างมือปืนมายิงทั้ง นางนางสาววันดีแล้วก็ทั้งสามีนะครับเป็นเหตุให้นางณรงค์นิโชตินะถึงแก่ความตายและนางสาววันดีได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับนะครับ นะหลายคดีนะครับนะที่ทำไปแล้วจับไปแล้วแถลงข่าวไปแล้วนะก็พออัยการสั่งสอบเพิ่มพนักงานสอบสวนก็หมกไปเลย นะครับนะบางคดีบางคดีมีนะครับสามปีแล้ว นะครับไม่ไปไหนเลยนิ่งอยู่เหมือนเดิม หน้านะฮะที่ก่อนเป็นผู้กำกับกองปราบเนี่ยท่านเป็นคนจับเจ๊นก จำคุกไปสิบสิบปีกว่าๆนะครับนะเพิ่งออกมาปีหกห้านี่เองเพราะฉะนั้นข้อมูลผู้กำกับสมพงษ์ก็จะมีทั้งหมดนะครับร่วมกับน้องข้างหลังที่เป็นตำรวจกองปราบปรามผู้กำกับกองปราบนะครับนะรองผู้กำกับกองปราบสวัสดิ์เนี่ยก็จะมีข้อมูลที่ทำมาครบถ้วนนะครับนะเราก็เดินตามรอยกองปราบนะครับนะแล้วก็ส่วนสำนวนวันนี้เมื่อจับแล้วก็ท้องที่ก็รับสำนวนต่อนะครับนะก็ต้องต้องชมเชยทางกองบังคับการกองปราบปรามนะครับนะที่ ทำแล้วก็ขยายผลอย่างต่อเนื่องนะครับนะวันนี้ทางกองปราบปรามก็ได้เข้าไปซักปากคำในเรือนจำต่างๆนะครับก็ได้ข้อมูลมาทั้งหมดนะครับมีการไปพูดคุยในเรือนจำนะครับนะถึง การที่จะต้องเก็บนะพยานทั้งสองปากนะครับนะทั้งทั้งตัวสามีและตัวภรรยาที่เป็นเจ้าของร้านในหัวเราเกะนะครับนะวันกันนะครับในเรื่องคดีนี้ ซึ่งคดีนี้ท่านผบ.ตรเนี่ยท่านได้สั่งการกำชับนะครับให้ผมลงมาติดตามคดีนะครับนะโดยการดำเนินการของท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับร่วมกับผู้กำกับสืบสวนจังหวัดนะครับร่วมกับรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดรองผู้การสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเก้านะครับ นะก็ต้องเรียกว่า ในคดีนี้เนี่ยนะครับเป็นคดีที่ มี ประวัติความเป็นมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับนะก็ต้องกราบเรียนสื่อมวลชนว่า คดีนี้มีความบาดหมางกันนะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับนะโดย ท่านรองผู้การสมพงษ์นะครับนะ สมัยเป็นผู้กับหกกองปราบนะครับก็ได้รับชอบคดีนี้นะครับแล้วก็ทำการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คดีนี้สืบเนื่องจากนะกรณีตัวผู้ต้องหาหรือที่ชาวบ้านเรียกทั่วไปว่าเจนกนะครับนะที่ชาวบ้านเรียกทั่วไปว่าเจนกนะครับหรือนางจิรพันธ์ มุสิกรัตน์นะครับ นะเป็นผู้ต้องหาที่ร่วม กับทั้งลูกสาวนะครับลูกเขยนะครับแล้วก็มือปืนนะครับร่วมกันก่อเหตุนะครับ ทั้งเป็นผู้จ้างวานเองนะครับเป็นผู้เป็นผู้ใช้นะครับนะให้ ลูกเขยลูกสาวแล้วก็มือปืนนะครับนะร่วมกันก่อเหตุยิง นายณรงค์เนียงโชตินะครับ เสียชีวิตรวมถึงนางสาววันดีชอนเสมอนะครับซึ่งเป็นภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเหตุเกิดที่ร้าน นายหัวคาราโอเกะนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับซึ่งนี้นะครับนะผมก็ต้องเรียนว่านะ แน่นอนนะครับคดีเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่คดีอาชญากรรมข้ามชาตินะครับแต่เป็นคดีที่ประชาชนในท้องถิ่นเขาหวาดกลัวนะครับในตำบลหมู่บ้านหวาดกลัวนะครับนะวันนั้นวันนี้ขบวนการของเจ๊นกนะครับวันนี้ทางตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะครับนะไล่สืบสวนความเชื่อมโยงโดยทั้งออกหมายจับได้ทั้งหมดแล้ว ที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับนะท่านผู้การตำรวจกองปราบปรามและผู้กำกับหกในปัจจุบันซึ่งความจริงแล้วคดีนี้กองปราบเนี่ยได้ทำความเชื่อมโยงไว้ มากนะอย่างครบถ้วนนะครับก็เป็นเหตุให้สถานีตำรวจภูธรท้องที่นะครับนะอาศัยข้อมูลจากกองปราบและร่วมกับกองปราบในการ เข้าสืบสวนคดีร่วมกันนะฮะจนกระทั่ง สามารถ ทำคดีอย่างลุล่วงนะครับก็วันนี้ผมเองก็ได้สั่งการนะครับทั้งผู้การนะครับแล้วก็รองผู้การแล้วก็ผู้กำกับดุสิตนะครับผู้กำกับติ่งนะครับให้ไล่เครือข่ายหนี้นอกระบบทั้งหมดต่อนะครับวันนี้ก็เราน่าจะออกหมายจับเพิ่มเติมอีกน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบรายนะครับผมก็ต้องฝากสื่อมวลชนว่า สื่อมวลชนในพื้นที่เนี่ยนะย่อมจะรู้ข้อมูลอยู่แล้วว่าใครเป็นนายหน้าบ้าง นะครับใครเป็นนายหน้าเงินกู้นอกระบบบ้าง นะแล้วก็ทวงหนี้อย่างโหดบ้างนะครับก็ขอข้อมูลแจ้งผมนิดหนึ่งนะครับนะเราจะได้ทำการจับกุมให้หมดสิ้นไปนะครับนะแต่ว่าไอ้การเป็นหนี้เนี่ยนะครับเมื่อกู้เข้ามาเป็นหนี้ก็ต้องใช้ นะครับนะแต่ไม่ได้หมายว่า ไปจับนายหน้าเงินกู้แล้วก็เขาปล่อยกู้แล้วก็ ลูกหนี้เอาเงินเข้าไปแล้วจะเบี้ยวก็ไม่คืนก็ไม่ถูกนะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะแต่การใช้หนี้แล้วเนี่ยนะไม่ใช่ไป เเขา ผ่อนทบต้นไปแล้วก็จะไปเอาเขาอีกจนล้นแล้วนะครับนะเขาจ่ายไม่ไหวก็ไปทวงหนี้แบบนี้นะครับความเป็นธรรมมันก็ไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยนะเป็นรองผู้บัญชาการศูนย์ปราบปรามหนี้นอกระบบนะครับก็ต้องลงมาดูทุกส่วนนะครับวันนี้ทั้งท่านผบตรสุวัฒน์นะทั้งท่านรองธงศักดิ์นะครับท่านรองสุชาติลิมสวัสดิ์ก็มอบหมายผมลงมาดูนะครับนะ นะครับวันนี้แล้วเรื่องนี้ได้มีการจับกุมผู้หาไปหมดแล้วนะครับนะแล้วก็ตอนนี้ผู้หาก็ไม่ได้ประกันตัวใช่พี่ตอนนี้ประกันตัวไหมครับ ตอนนี้อยู่อยู่ในจำหมดนะครับนะพนักงานสอบสวนก็ขัดแค่ค้านการประกันทั้งหมดนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากผู้กำกับท้องที่นะครับที่อยู่ในพื้นที่พัทลุงนะครับ เราเข้าใจว่าคนใต้เนี่ยเราใจร้อนนะครับอันนี้ท่านจะเห็นนะครับว่า เราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิธีการเพื่อความปลอดภัยนะครับนะเราทราบอยู่แล้วว่าปัญหาขัดแย้งอยู่ไหนนะต้องรีบไปแก้ ต้องรีบไปใช้วิธีการเพื่อความปลอดภัยก่อนเกิดเหตุยิงกัน นะครับแต่เมื่อเหตุเกิดแล้วมีการยิงกันแล้วเนี่ยแน่นอนมันก็จะเหนื่อยท่านในการที่ท่านต้องไปติดตามไล่ตามสืบสวนนะครับแต่ความเสียหายมันเกิดไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะพยายามพูดเน้นหนักตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของพัทลุงนะครับว่าวันนี้ผู้กำกับท้องที่เนี่ยรับผิดชอบพื้นที่ที่ ไม่มากนักนะครับนะและพื้นที่เราเนี่ยยังไม่ค่อยมีความ ทันสมัยมากนะครับเราก็อยู่แบบบ้านๆเราก็ต้องรู้ว่า พื้นที่เราเนี่ยมีความขัดแย้งกันกลุ่มไหนบ้าง ใครบ้างที่น่าจะยิงกัน นะเราต้องไประงับก่อน นะก่อนจะเกิดเหตุแบบนี้ นะครับ